ขณะที่กองพันทหารราบที่ สี่ กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ก็นำผลผลิตทางการเกษตรจากโครงการทหารพันธุ์ดี คือเอาที่ว่างของพี่ๆทหารนี่แหละ
ค่ะ
เอามาปลูกเรื่องของเอ่อพืชผักสวนครัวต่างๆ
อืม
เอาไว้ทำอาหารเองด้วย ถ้าเหลือก็เอาไปขายในราคาที่ถูกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งข้อดีของการที่พี่ๆทหารเอาผักนี้มาขายเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
อืม
นี่เป็นผักปลอดสารพิษ
อ
ขายในืราคาถูก
ม
เอาขายให้กับชุมชนรอบค่ายทหาร ก่อนหน้านี้ทหารพันธุ์ดีมาคุณกุ๊กที่ช่องห้า
โอ้โฮ
ราคาถูกมาก
บวบเหรอ
ตำลงตำลึงอะไรอ่ะที่มาขายที่ช่องห้า
ดิฉันกำลังชื่นชมผลผลิตอะดูสวยมากเลยนะ
โอ้เนี่ย
ทั้งถั่วฝักยาว ทั้งเต้าหู้
โอ้
แล้วก็
นี่
เอ๊ย ไม่ใช่เต้าหู้ น้ำเต้า <chuckles> ไม่ขัดเลยแล้วก็ยังมีบวบเปล่า
น้ำเต้า เออ
เออ
เนี่ย
สวยๆทั้งนั้นเลยอะ
แล้วเขามาขายในราคาถูกนะคุณผู้ชม เพราะว่าจริงๆแล้วพี่พิธานคือเขาไม่ได้เอากำไรอยู่แล้วหลักๆ
ค่ะ
คือเขาต้องการจะปลูกไว้ประกอบเลี้ยงกันนะฮะ ซึ่งก็บอกว่า โอ้โห ประชาชนโดยรอบค่ายขุนจอมธรรม ตำบลเชียงบาน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาเนี่ยนะฮะ มีทั้งถั่วฝักยาว เจ็ด กิโล
ค่ะ
มีบวบงูเมื่อกี้คุณกุ๊กเห็นมีน้ำเต้าด้วยนะฮะ
อานี่ไงไงมันเริ่มเลย
น้ำเต้าอีกสามกิโล
งูเหลือมมากเลยอะ บวบงูอะ
โอ้โห อร่อยนะ
<chuckles>
แล้วบวบงูอ่ะ ถ้าเอาดีๆไปทำพวกแกงอ่ะ แกงเปรอะแกงอะไรเงี้ย
แกงแกงเลียงผัดไข่โอ๊ย
แกงเลี้ยง เอ อ
สารพัดเมนู
อร่อย ก็นำไปขายให้กับประชาชนกำลังพลและก็ครอบครัวนะฮะ ที่โอ้โหเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมี feedback กลับมานะว่าอุ๊ยประทับใจหน่วยทหารมากเลย อย่างน้อยที่สุดเอามาขายเนี่ยขายของราคาถูก นี่เราเคยอ่านข่าวผักแพงๆเนี่ยโอ้โหบทจะแพงมันแพงมากเลยนะ
อ่า ก็ถือว่าช่วยกันนะคะบรรเทาค่าครองชีพนะคะ
โอ้นะฮะ
ดิฉันรู้สึกได้ว่าท้องดิฉันร้องเข้าไมค์แล้วล่ะ เห็นของกินแต่ละอย่างเนี่ย
เออ
เช้านี้คุณผู้ชมก็คงจะได้อิ่มอกอิ่มใจไปกับภาพการให้ความช่วยเหลือประชาชนของพี่ๆทหาร
โอ้โห นี่
แล้วก็ได้เห็นกับข้าวน่ากินน่ากินเยอะแยะเลย เราพักกันก่อนดี